ไปซื้อของกับผัวฝรั่ง ทะเลาะกันตลอด ไม่รู้ว่าจะอยู่ต่อดีไหม เรื่องนี้เป็นเรื่องของน้องสาวไทยที่แต่งงานมากับชาวเยอรมัน แล้วก็คือน้องเขาเพิ่งมาใหม่ๆ แล้วก็มาเรียนภาษา คือการใช้ชีวิตในเยอรมันเนี่ยค่าใช้จ่ายมันสูง อันนี้น้องเขาไม่เข้าใจ เขาก็เขียนมาเล่าให้ฟัง แล้วก็ประมาณว่า เออพี่คนเมียฝรั่งรุ่นเก่าอะ ผัวเขาเป็นแบบนี้ไหม ถ้าเป็นแบบนี้แล้วทนอยู่ได้อย่างไร เอางี้น้องเขาเล่ามาแบบนี้นะทุกคน เขาบอกว่าเวลาไปซื้อของ เขาเพิ่งแต่งงานมาแล้วก็กำลังเรียนภาษา ผัวก็ประหยัด ประหยัดนะคะทุกคน ผัวเนี่ยเวลาพาไปซื้อของผัวก็อยากจะให้ซื้อของเพื่อผัวจะถามว่าเธอจะปรุงเลยไหม เหมือนกับเธอจะทำอาหารเลยไหม ถ้าทำอาหารเลยเนี่ย ถ้าไปเจอเนื้อสัตว์หรือผักอะไรที่ลด50%เนี่ยผัวก็จะให้ซื้อ เธอก็ซื้ออันนี้ไหนๆเธอก็ต้องไปปรุงทันทีแล้ว ซึ่งน้องเขาน่ะขัดใจน้องเขาว่าทำไมต้องเอาของแบบนี้ เพราะว่าของมันใกล้จะหมดอายุแล้ว แต่เหตุผลของฝรั่งเขาก็คือว่า ก็เราก็จะปรุงอาหารวันนี้ไม่ใช่เหรอ มันก็ยังไม่ทันหมดอายุ มันหมดอายุวันรุ่งขึ้นหรืออีก2วัน แต่มันลด 50%แล้วเนี่ย มันก็ประหยัดเงินไปได้นิดหนึ่งมันจะเป็นปัญหาอะไร คือทะเลาะกันตลอดเรื่องอย่างเงี้ย ยิ่งไปร้านอาเซียนช็อปยิ่งทะเลาะกันใหญ่ เพราะว่าน้องเขาจะไปหยิบของหยิบนั่นหยิบนี่ คือซื้อของอะ ผัวดูราคาหยิบออก ผัวดูราคาหยิบออก คือผัวบอกว่า โอ้เธออันนี้ไปซื้อร้านที่ร้านซูเปอร์มาร์ทของเยอรมันก็ได้ มันไม่ได้แพงขนาดนี้อะไรประมาณนี้ คือน้องเขาก็อายคนไทย อายคนไทยในอาเซียนช็อป อายที่ว่าพอเวลาเราหยิบอะไรแล้วผัวหยิบออก หนูไม่เข้าใจเลยว่าเมียฝรั่งรุ่นเก่า ผัวเขาเป็นแบบนี้ไหม ถ้าผัวขี้เหนียวแบบเนี้ย พวกพี่ทนกันได้อย่างไรพวกพี่ทนกันได้อย่างไร เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก่อนนะ เอาอย่างนี้หนู เอาเรื่องแรกเลย อันนี้พี่ไม่ได้เข้าข้าง เศรษฐกิจประเทศเยอรมันน่ะ ตอนนี้มันก็ย่ำแย่เนาะ ข้าวของแพง อันนี้การที่ฝรั่งเนี่ยเขาจะกินอาหารแค่อาหารเช้า อาหารเย็นนิดหน่อย เอ๊ย อาหารกลางวันนิดหน่อย คือเขาไม่ได้กินเป็นเรื่องเป็นราวเหมือนเรา3มื้อ ต้องปรุง3มื้อ อาหารเขาก็จะเป็นเหมือนอาหารจานเดียว ฝรั่งนะ คือถ้าอยากกินอันนี้ก็จะกินอันนี้ พอพรุ่งนี้อยากกินอีกอย่างหนึ่งก็ถึงทำอีกอย่าง แต่เราคนไทยเนี่ย อาหารมันจะ2อย่าง3อย่างในมื้อเดียวสำหรับฝรั่งเนี่ยเขาก็เอ๊ะทำไมกินแบบนี้ คือบางคนเขาจะไม่เข้าใจ ถามว่าเมียฝรั่งรุ่นเก่าเขาอยู่กันอย่างไร น้องขาเมียฝรั่งรุ่นเก่าเนี่ย ผัวขี้เหนียว เขาก็ต้องเข้าใจผัวว่าผัวอาจจะมีรายได้ไม่พอ หรือว่าผัวมีรายจ่ายเยอะ รายจ่ายสูง อย่างแรกเลยที่ว่าหนูบอกว่าผัวชอบซื้อเนื้อสัตว์ที่ลด 50%ที่อีกวันหรือ2วันจะหมดอายุ หนูบอกว่าหนูไม่พอใจ หนูไม่ทำแบบนี้ ถ้าหนูอยู่ประเทศไทยหนูไม่ทำแบบนี้ เอาอย่างงี้ อย่างที่ฝรั่งบอก ถ้าหนูต้องการ จะทำอาหารวันนี้ แล้วเขาลด 50% เนื้อสัตว์เนี่ย แล้วเราก็ซื้อมา มันก็ยังไม่ทันหมดอายุ เราก็มาทำมันก็ไม่ได้เป็นปัญหาไม่ใช่หรือ สำหรับพี่ไม่ได้เป็นปัญหา แต่สำหรับคนอื่นนี่ไม่พี่ไม่รู้นะ เอาน้องๆคนไหนฟังแล้วก็ลองส่งความคิดเห็นมาซิว่าคิดอย่างไรกัน ฝรั่งเขาให้เหตุผลแบบนี้ว่า ในเมื่อเธอก็จะทำอาหารวันนี้แล้ว มันซื้อแบบนี้ก็ไม่เป็นไร อย่างผักเนี่ย ลดราคา 50% แต่ผักก็ยังดูสวยอยู่ ยังดูดีอยู่ ก็ซื้อสามารถมาทำได้เลย เพราะว่าน้องเขาก็จะทำกับข้าวเลยอะไรประมาณเนี้ย ก็มันก็ไม่เป็นอะไรสำหรับพี่นะ แต่สำหรับน้องน้องอยากจะได้ผักสดๆใหม่ๆ คือประเทศเยอรมันเนี่ยนะ ก็บอกว่าค่าใช้จ่ายมันสูง อะไรที่ลดได้เขาก็จะลดค่าใช้จ่ายลงทั้งนั้นแหละ ส่วน เรื่องไปอาเซียนช็อป อาเซียนช็อปเนี่ยมันเป็นอะไรที่ของมันแพง เพราะว่าของบางอย่างมันใช้แทนหนูรู้ไหมคะบางของบางอย่างที่หนูซื้อในอาเซียนช็อปเนี่ยอย่างผักอย่างอะไรเงี้ยเราสามารถมาซื้อในซูเปอร์มาร์ทของเยอรมัน ซึ่ง มันราคาไม่ได้แพงขนาดนั้น แล้วก็ผักบางอย่างก็สามารถใช้ทดแทนกันได้ อันนี้เราต้องศึกษาอย่างมะละกอเนี่ย ถ้าเราจะต้องไปซื้อมะละกอที่อาเซียนช็อปเลยเนี่ยมันจะแพงมากๆเลย คนไทยเขาก็จะไปซื้อหัวโคลาบี้ มาทำเป็นแทนมะละกอ ซึ่งมันก็ได้อยู่นะหนู มันก็ได้อยู่ทำให้อยู่เมืองนอกทำไมเมียฝรั่งหลายๆคนถึงชอบทำอาหารลง เพจออนไลน์อันนั้นอันนี้ถามว่าอดอยากกันมากเหรอทำไมถึงแบบชอบ ทำอาหารแล้วก็โชว์กันแบบนี้ จริงๆแล้วอะ หนูเป็นคนไทย ถ้าหนูกินอาหารหนูอยู่ประเทศไทยเวลาหนูกินสเต็กกินอะไรหนูก็โชว์ไม่ใช่เหรอมันก็โชว์ไม่ใช่เหรอมันก็เหมือนๆกันนั่นแหละถ้าถามพี่มันเป็นอาหารที่หายาก และการบางคนเนี่ยมาทำอาหารแล้วก็มาให้ความรู้กับรุ่นหลังว่าถ้าเกิดว่ามะละกอมันแพงก็เอาหัวโคลาบี้สิมันทดแทนกันได้ อะไรประมาณนี้ถามว่ามันเป็นเรื่อง เศร้าใจหรือว่าเป็นเรื่องแบบยากจน ที่รับไม่ได้มันไม่ใช่ขนาดนั้นหนูอาจจะคิดมากเกินไป อย่างสามีหนูบอกว่าอันเนี้ยอย่างพริกไทยเนี่ย พริกไทยซื้อที่ร้านไอ้นี่ก็ได้พริกไทยเนี่ยพริกไทยเม็ดเนี่ยสามารถซื้อได้ตามร้านซูเปอร์มาร์ททั่วไปก็ได้และคนไทยที่เขาไปประเทศเอ๊ยเข้าไปในอาเซียนช็อปบางคนนะที่เขาซื้อเต็มรถซื้อของเป็น100ยูโรทำไมเขาซื้อได้ทำไมผัวเขาไม่ว่าบางคนเขาก็ทำงานเอง บางคนเขามาอยู่แล้วเขาเรียนหนังสือแล้วเขามีงานทำแล้วเขาเวลาไปอาเซียนช็อปไปกับสามีก็จริงแต่เขาก็เป็นคนจ่ายเองเพราะว่าเขาเข้าใจ สามีว่า เงินเดือนอาจจะไม่เยอะไม่อะไรเงี้ยคือเรื่องนี้หนูเพิ่งมาอยู่ใหม่หนูต้องค่อยๆเรียนรู้ ว่า ผักอะไรที่มันสามารถทดแทนกันได้โอ๊ยเดี๋ยวนี้มันมีเพจออนไลน์เยอะแยะที่หนูสามารถที่ไปหาความรู้ได้จากเรื่องพวกนี้อันนี้แค่เรื่องกิน หนูมีปัญหาเรื่องกินว่าเออผัวชอบให้ซื้อของลดราคาผัวประหยัดแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ละคนมีภาระไม่เหมือนกันแต่ละคนเงินเดือนไม่เท่ากัน ฉะนั้นการที่เขาเป็นแบบเนี้ย มันหนูแต่งงานมาแล้วลูกแต่งงานมาแล้วหนูต้องอดทนนะถ้าถามพี่นะหนูต้องอดทน หนูเรียนหนังสือหนูรีบหางานทำเพราะหนูมีงานทำเนี่ยหนูก็ไปซื้อเองสิคะ ฝรั่งน่ะเขาไม่อยากรู้หรอกหรือว่าเขาไม่รับรู้ได้หรอกว่าเราเนี่ยอยากกินอาหารไทยเป็นอย่างยิ่งคือเขาไม่ได้อยากรู้ตรงนี้เขาอยากรู้ว่าแค่ให้เขารับรู้ว่าอุ๊ยมันแพงนะอุ๊ยไม่ได้ถ้าฉันจ่ายขนาดนี้ฉันไม่เอาดีกว่า คือเขาเคยอยู่คนเดียวมาก่อนฉะนั้นการที่อยู่คนเดียวเขาก็ใช้ อย่างประหยัดอยู่ๆเนี่ยมาแต่งงานกับเราเราใช้ฟุ่มเฟือยอันนั้นอันนี้ ฝรั่งบางคนเขารับไม่ได้ ปัญหาแค่เนี้ยมันจะไม่เป็นปัญหาที่ว่าจะอยู่ต่อหรือพอแค่นี้ปัญหาเล็กน้อยเอง รู้ไหมว่าเอานี้พี่จะเล่าให้ฟังเอาเรื่องพี่เลยนะพี่มาอยู่กับสามีพี่ 3 เดือนแรกพี่ไม่รู้จักคนไทยเลยพี่ไม่ได้กินอาหารไทยเลยพี่กินขนมปังกินอะไรกับเขาเพราะว่าเขาก็ไม่รู้ว่าจะพาไปอาเซียนช็อปที่ไหนอะไรยังไงเขาไม่รู้ จะพาไปซื้อพริกซื้ออะไรที่ไหนเขาไม่รู้เรื่องพี่ก็กินอาหารเยอรมันถามว่าเรา ลำบากไหมใจเราเราก็อยากกินอาหารไทยอะทุกคน เพราะบ้านพี่มันอยู่บ้านนอกตอนนั้นสมัยนั้นมันยังไม่ค่อยมีร้านอาเซียนช็อปต้องเข้าไปในเมืองใหญ่ ก็พอพี่ เริ่มเรียนภาษาเริ่มรู้จักคนไทยเริ่มทำงานพี่ก็ไปไง ก็ไปซื้อเองซึ่งสามีก็ซื้อให้ไหมเขาก็ไม่ได้ซื้อให้บางสิ่งบางอย่างเนี่ยฝรั่งบางคนน่ะที่เขาไม่ได้กินอาหารไทยเนี่ยเขาก็รับไม่ได้ที่ว่ามันแพง แล้วหนูมาอยู่ที่ต่างประเทศเนี่ยหนูต้องศึกษา หนูต้องหาความรู้ผักอะไรที่มันสามารถทดแทนกันได้ จากกับผักไทยที่เราอยากกินอย่างเงี้ยเราก็ดูถามว่าทำไมเมียฝรั่งรุ่นเก่าเขาอุ๊ย ขยันทำงานโอ๊ยไปซื้อของทีแพงๆซื้อของเอาเข้าอาเซียนช็อปซื้อโอ๊ยของซื้ออันนู้นอันนี้ของแบบว่าจากประเทศไทยแพงแค่ไหนเขาก็ซื้อก็เขามีกำลัง แต่ สามีเราอะมีกำลังที่จะซื้อขนาดนั้นไหมเขาไม่เข้าใจเราหรอกว่าเราอยากกินเขาไม่เข้าใจเราหรอกทางที่ดีหนูเรียนภาษาลูกเรียนภาษาแล้วหางานทำแล้วคราวนี้หนูอยากกินอะไรจะแพงแค่ไหนหนูก็ซื้อเอาแล้วหนูก็จะรู้เองว่าอุ๊ยอันนี้แพงไปเพราะเมื่อเราทำงานเอง เมื่อหนูรู้ว่าสิ่งนั้นน่ะมันแพงก็ต่อเมื่อหนูทำงานเอง อันเนี้ยหนูไม่ได้ทำงานเองหนูไปหยิบนั่นผัวหยิบออกอายคนอื่น บางครั้งอะเราอย่าไปเอาความอายเราอะ อายคนนั้นอายคนนี้เราอย่าไปอายเราต้อง ดูผัวเราก่อนว่าผัวเราอะเขาพร้อมรับผิดชอบเราได้แค่ไหนพร้อมจะจ่ายให้เราได้แค่ไหนบางคนเขาไม่มีเงินที่จะไปจ่ายให้เราได้เยอะแยะไม่มีเงินที่ จะพาเราไปซื้อของแพงๆมากินตลอดอย่างเงี้ย มันก็ไม่มีไง ตอนนี้คนไทยที่เขามาอยู่ที่เนี่ย ที่เขาหวังที่จะมาทำงานที่นี่ หวังที่จะเรียนรู้ มีผัวจริง ๆ เลย มีผัวฝรั่งจริง ๆ เรียนรู้แล้วอยู่ด้วยกันตลอดชีวิตเนี่ย เขาก็จะเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ไงว่า เออ เฮ้ย ผักอะไรที่มันจะทดแทนกันได้ อย่างของที่อะไรที่มันแพงเกินไป เราก็ไม่จำเป็นต้องไปกิน เราก็ไม่จำเป็นที่ต้องไปซื้อของในอาเซียนช็อปที่มันแพงๆขนาดนั้น ซื้อเท่าที่จำเป็น แล้วการทำอาหารไทย ปัญหามาอีก คือการทำอาหารไทย กลิ่นมันแรง สามีก็บ่น โอ๊ย เธอฉันไม่ไหวแล้ว ฉันจะเป็นลมอย่างนั้นอย่างงี้ โอ๊ย มันเหม็นเหลือเกิน คือพี่จะบอกให้ บางครั้งอะ เรากับเมียฝรั่งหลายๆคนน่ะ เขาก็ทำอาหารช่วงที่สามีไม่อยู่ แล้วบางคนน่ะเขาก็ทำอาหารตอนกลางคืนนะ ช่วงที่สามีหลับแล้วหรืออะไร เข้าห้องนอนไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าอาหารบางอย่างที่ฝรั่งเขาไม่กินน่ะ ฝรั่งเขาเหม็น เขาเหม็นแล้วเขารับไม่ได้ อย่างพวกปลาร้าอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งของเขา ของบ้านเขาบางอย่างมันก็เหม็นเหมือนกัน แต่บางคนน่ะ ผัวฝรั่งบางคนก็รับได้ทุกอย่าง ไม่ว่าเธอจะทำอะไรฉันกินกับเธอ ไม่ว่าเธอจะทำเหม็นแค่ไหน ฉันก็ไม่ว่าเธอ แต่ฝรั่งบางคนน่ะรับไม่ได้ ฉะนั้นฝรั่งแต่ละคนไม่เหมือนกัน การที่เรามาอยู่กับเขาเนี่ย เราก็ต้องเรียนรู้กับเขาว่า อันนี้เขารับได้ไหม อันนี้เขารับได้ไหม อันนี้รับไม่ได้ เออ เราก็ค่อยเรียนรู้ไป เหมือนกับเขาให้เราเรียนรู้เรื่องของเขานี่แหละ ว่า เราก็ต้องเรียนรู้ว่าเขากินอันนี้ไหม อันนี้ทำไมเขาไม่กิน อาหารเยอรมันเป็นแบบไหน เราต้องเรียนรู้ที่จะทำอาหารเยอรมันให้สามีเรากิน คือเหมือนกัน เขาก็เรียนรู้เช่นกัน ฉะนั้นต่อไปอนาคตน่ะ บางคนน่ะมาใหม่ๆ ผัวฝรั่งไม่กินอาหารไทยเลย อยู่ไปนานๆเข้า ผัวฝรั่งก็กินอาหารไทย เปิดใจกินอาหารไทย ส่วนคนไทยก็สาวไทยก็เปิดใจกินอาหารฝรั่ง คือไม่จำเป็นที่ต้องเป็นอาหารไทยทุกมื้อ โอ้ ถ้าเกิดฉันไม่ได้กินอาหารไทยสักมื้อเดียวฉันจะตาย เขาก็เรียนรู้กันไป เรามาอยู่เมืองนอกนะทุกคน มันก็ต้องเรียนรู้ว่า เข้าเมืองตาหลิ่วก็ต้องหลิ่วตาตาม บางครั้งอาหารอะไรที่มันเหม็นจัดๆเนี่ย เราก็ต้องยกเลิกไปบ้าง ไม่ใช่ว่าเราต้องเอาตามใจเรา เราจะกินของเหม็นของอะไรเราก็จะเอาให้ได้ ก็ศึกษากัน ถ้าเขารับไม่ได้เราก็อย่าไปทำ เราก็อย่าไปทำ ให้อยู่นานๆไปก่อน ให้เรามีปากมีเสียงสามารถพูดภาษาได้รู้เรื่อง เราสามารถที่จะเถียงอันนั้นอันนี้ได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่ายังไม่ถึงขั้นที่ว่าจะออกปากออกเสียงหรือว่ามีเงินเป็นของตัวเองอะ เราก็เฉยๆไปก่อน อะไรที่เราอดได้ก็อดไปก่อน สามีเราอาจจะไม่ได้มีเงินพอขนาดนั้น ถามว่ารุ่นเก่าเขามีปัญหาไหม เขาก็มี แต่เขาไม่ได้ถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ เขาไม่ได้ถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องน่าอับอาย ฉะนั้นถ้าหนูคิดว่าเรื่องนี้เรื่องน่าอับอาย หนูจะอยู่ต่อดีไหม หนูขาแค่เรื่องกินเองค่ะลูก แค่เรื่องกินเอง มันไม่ได้ใหญ่โตขนาดนั้น ที่นี่มันไม่เหมือนประเทศไทยที่หนูจะเดินออกไปปากซอยซื้อส้มตำ เดินไปปากซอยซื้อก๋วยเตี๋ยว เดินไปปากซอยซื้อข้าวผัด มันไม่เหมือนกัน ฉะนั้นการอยู่การกินที่เนี่ยมันก็สำหรับคนไทยนะ มาใหม่ๆ อาจจะใช้คำว่าลำบาก เพราะว่าไม่ได้กินอาหารไทยทุกวัน เราก็เรียนรู้ที่จะเรียนกินอาหารชาติเขาบ้าง ก็คงไม่เป็นไร เอาพี่ก็แนะนำหนูได้แค่นี้เนาะ ถ้าถามว่าถึงขนาดว่าจะต้อง โอ๊ย จะอยู่ต่อหรือไม่ มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ขนาดนั้นหนู ถ้าเรื่องแค่นี้หนูคิดว่าเรื่องใหญ่ ชีวิตคู่ของคนสองคนน่ะ เข้ามาอยู่ด้วยกันใหม่ๆน้องเพิ่งมาหนูกำลังเรียนภาษาเรียนอะไรเนี่ยมันกำลังเรียนรู้ซึ่งกันและกัน บางเรื่องอะต่อไปเขาอาจจะรับได้ต่อไปเราอาจจะหยิบอะไรเขาก็ไม่ว่าก็ได้ใจเย็นๆค่อยๆปรับเข้าหากันค่อยๆคุยกันไม่ใช่นิดหน่อยก็โมโหนิดหน่อยอุ๊ยฉันจะอยู่ต่อดีไหมอยู่ต่อดีไหมคำนี้อย่าพูดอย่างงี้เลยหนูดิ้นรนที่อยากจะมาอยู่เมืองนอกหนูดิ้นรนที่จะอยากแต่งงานกับฝรั่งตอนนี้หนูได้ฝรั่งเรื่องแค่นี้หนูผ่านมันไปไม่ได้หนูปรับตัวไม่ได้ แล้วจะมีผัวฝรั่งทำไมล่ะคะ พี่ๆที่เขาแต่งงานกับฝรั่งที่เขาทำงานมีเงินส่งเสียครอบครัวเยอะแยะมากมายเขาก็ผ่านเรื่องพวกนี้มาก่อนทั้งนั้นแหละค่ะถามว่าเป็นปัญหาใหญ่โตไหมปัญหาอันเนี้ยจิ๊บๆรอดูปัญหาต่อไปว่าการเรียนรู้กับฝรั่งจะเป็นอย่างไรดีกว่าไหมคะ